รวมทริคเด็ด อะไหล่นั่งร้าน อุปกรณ์เสริมที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้การใช้งานนั่งร้านมั่นใจยิ่งขึ้น นั่งร้านมีหลากหลายประเภท ควรตรวจสอบความเหมาะสมตามลักษณะงานต่างๆ โดยส่วนใหญ่มักใช้นั่งร้านท่อเหล็ก เพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน ควรตรวจสอบอุปกรณ์ทุกครั้งก่อนเริ่มใช้งาน